สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับวันนี้ ช่องวิถีคนสุรินทร์พามาชมการอัดฟางขนฟางเนาะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 บรรยากาศรถอัดฟางรถขนฟางเนาะเอามาเก็บไว้ให้วัวกินช่วงหน้าฝน อัดเป็นก้อนเพื่อนอัดเป็นก้อนเนาะไม่รู้ก้อนละกี่บาท นี่โอ้ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ การเก็บวัว การเก็บฟางเนาะไม่ใช่การเก็บวัวการเก็บฟางไว้ให้ควายกินให้วัวกินเนาะ นี่ ทุกวันนี้ก็ ใช้การเก็บฟางด้วยการอัดเป็นก้อนเนาะ ไม่เก็บเป็นเส้น ยาวๆเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าทุกวันนี้ก็ จะใช้รถเกี่ยวไม่ได้ใช้คนเกี่ยวแล้วทุกวันนี้เนาะไม่ใช่ใช้เคียวเกี่ยวแล้วใช้รถเกี่ยวข้าวก็เลยต้องอัดเป็นก้อนๆแบบนี้เพราะว่าฟางจะเส้น จะสั้น โอ้ฟางจะ กระจายตัวอยู่ทั่วทุ่งนาเลยต้องใช้รถอัดฟางเนาะ สมัยก่อนนวด ใช้รถนวดฟางก็จะอยู่เป็นกองเนาะก็เลย ไม่ได้อัดเนาะ นี่ กำลังจะเอาฟางลง อันนี้ก็อัดมาก้อนมาดม
13 บาท
ก้อนละ13อุ้ยทำไมแพงจัง
จะอัดเรียนบ้าน
อัดเองไม่ได้ เลยต้องจ้างวะ อันนี้ขนยังไงก้อนละกี่บาท
ก้อนละ2 บาท
ก้อนละ12โอ้โห แล้วเขาขายก้อนละกี่บาทถ้าขายนี่ถ้าลงทุนเยอะขนาดนี้
3 ก้อน ก้อนร้อย
3 ก้อนร้อย เดี๋ยวนับต้นทุนก่อน13 12เป็น25แล้ว3 ก้อนร้อยโอ้ยมันก็ขาดทุนสิ <laughs> ได้แค่5 บาทเองคุ้มที่ไหนค่าฟางอีก โอ้ไม่ขายแล้วแบบนี้ <laughs> ขายก้อนละ50 บาทไปเลย <laughs> แกอัดมาก้อนบ่ น่าจะไม่ใช่หรอก <laughs> ก็ละเอาฟางลงเนาะนี่ ไม่ได้รวมกันบ่ค่าอัด3 บาทไม่ใช่บ่ ใช่ค่าอัด3 บาทบ่
13
13ค่าขน13อีก
10
10 บาท เป็น23แล้วขายยังไง
ขาย3ก้อนร้อย
ได้กำไรเท่าไหร่
ให้
ไปพูดถึงทำไมกำไร
ไม่เห็นเขาซื้อฟางแล้วอัดขายเนาะ
ได้ก้อน ได้มั้ง
มันไม่ค่อยได้นะดูไปแล้ว
ไม่ค่อยได้หรอก มันไม่ค่อยได้หรอก
25
วัวตัวละ2,000
ฮ่าฮ่าวัวตัวละ2,000นี่กำลังเอาฟางลงจากรถตอนเอาขึ้นไม่ได้ดูแล้วว่าเหนื่อยไหมตอนเอาขึ้น <laughs> เห็นแต่ตอนเอาลงแล้ว โอ้ ต้องมัดให้แน่นอีกต่างหากเพื่อนเวลาแกะก็แกะออกยากอีก ไม่งั้นเวลาขนขึ้นจากทุ่งนามาก็จะหล่นเนาะต้องเรียงใหม่อีกถ้ามัดไม่ดีเนาะ ถนนจากทุ่งนาก็ลงเวลาขนฟางก็ลงไปขนในทุ่งนาเพื่อนไกล จากถนนเนาะก็ขนขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามัดเชือกไม่ดีก็หล่นลงจากรถอีก เอาขึ้นไปเรียงลำบากแล้วถ้ายังเอาขึ้นยากเอาลงอีกโอ้ คนสมัยก่อนนี่ทนได้อยู่ถ้าคนเด็กสมัยนี้ไม่ได้เลย แค่ขนขึ้นก็ขี้เกียจขนขึ้นแล้ว ต้องมาขนลงจากรถอีก อันนี้ต้องจ้างคนขนรถขน3 คันเพื่อน ขนเองไม่เสร็จหรอกเนาะ ต้องขนไว้เยอะเพราะว่าควายเยอะหลายตัว วัวเยอะก็เลยต้องจ้างเขาขนด้วยอัดด้วย ทุกๆบ้านก็จะขนฟางนะช่วงนี้ นี่เราถ่ายแค่เจ้าของเดียวเพื่อน ควายก็จะให้กินยังไม่ให้กินฟางช่วงนี้หรอกเพื่อน ให้กิน หญ้าตามทุ่งนาก่อนนี่แบบนี้เนาะ ยังไม่ให้กินฟางช่วงนี้เพราะว่าให้กินช่วงหน้าฝน จะหาที่วางไม่ได้ก็จะหาที่เลี้ยงไม่ได้เนาะช่วงหน้าฝนก็เลยต้องให้กินฟางแต่ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ ให้กินตามทุ่งนาก่อนกินหญ้ากินอะไรในทุ่งนาก่อน แบบนี้เนาะ นี่ เป็นบรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะพิกัดตำบลพิราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
โอเคเอาเฮ้ย ยาจับไปแล้ว
ขนฟาง3 คันนะวันนี้เจ้าเดียว